ชีวิตล่าสุดโอ๋ เพชรลดา หายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียวสำหรับโอ๋ เพชรลดาเทียมเพชร นักแสดงชาวไทยสังกัดช่อง 3 เริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวด Dutchy Boy and Girl จบการศึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จบการศึกษาปริญญาโทที่วิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล และจบการศึกษาระดับปริญญาเอก ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มีศักดิ์เป็นน้องสาวของเบนทรายหุ่นน้อย หรือน้องทรายพิธีกรรายการชุมทางเสียงทองทางช่อง 7 อีกด้วย ต่อมาสาวโอ๋ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่ม ฟิลกิติศักดิ์ชีวาสัจจาสกุล ดีกรีผู้กำกับที่คบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปี แต่ปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาท ซึ่งปัจจุบันเราอาจจะเห็นผลงานการแสดงของสาวโอ๋น้อยลงมากพอสมควร ถ้าหากว่าเทียบจากเมื่อก่อน เพราะตอนนี้สาวโอ๋ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหนุ่ม ล่าสุดโอ๋ เพชรลดาได้ควงฟิลกิติศักดิ์สามี มาเปิดใจถึงชีวิตครอบครัว ในรายการที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบทั้งนี้ทั้งคู่ได้เคยเล่นละครค่ายเดียวกัน โดยฝ่ายชายยอมรับเป็นฝ่ายไปปิ๊งฝ่ายหญิงก่อน เกือบถอดใจไม่ยุ่งกับโอ๋เพราะเธอเป็นนางเอกดัง ฟิลผู้เป็นสามีเผยย้อนไป 10 ปี เราเป็นนักแสดงตัว 2 ตัว 3 เป็นผู้ช่วยผู้กำกับไปจีบนางเอก ในกลุ่มก็จะถามจีบนางเอกเลยเหรอวะ ตอนแรกก็คิดว่าความรักชนะทุกอย่าง พอเริ่มพูดกันเยอะหลายคนจนเริ่มคิดจะถอดใจ รอมา 11 ปีวันที่ประสบความสำเร็จ เป็นผู้กำกับถึงตัดสินใจแต่งงานลงหลักปักฐาน ชีวิตคู่ไม่ต้องปรับตัวเพราะเห็นกันมาหมดตั้งแต่เป็นเพื่อน 14 ปีรักไม่เคยหมดโปร โอ๋ชื่นชมฟิลสม่ำเสมอในการดูแลมาตลอด ไม่เคยผิดใจกัน ด้านโอ๋เผยว่ารู้สึกถึงนิสัยเขาดีมากจนเรามองข้ามทุกอย่าง ถึงตอนนี้กลับบ้านทำงานหนักแค่ไหน เขาก็ยังมีซักผ้าให้เรา ผ้าแห้งก็พับให้เรียบร้อย ตังทุกเม็ดเขาก็โอนให้เราเอง โดยไม่ได้บังคับเลย ก่อนฟิลจะกล่าวเพิ่มเติมว่า ซักถุงเท้าชุดชั้นในให้ภรรยาไม่เห็นแปลกกว่าถูบ้านด้วย ส่วนภรรยาก็ทำกับข้าวเก่งมาก ทั้งนี้ฟิลผู้เป็นสามีเผยตนไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบปาข้าวของ ถ้าจะเริ่มเสียงดังเราจะหยุดทันที ทั้งคู่ต่างขอบคุณกันทุกครั้งที่ทำอะไรให้กัน โอ๋บอกว่าเป็นพลังเติมความรักให้กัน ส่วนเรื่องบุตรฟิลเผยว่าถ้ามีก็มี ถ้าไม่มีเราก็อยู่กันสองคนได้